สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ใน Minecraft อีกแล้วครับแต่วันนี้ครับก็จะมารีวิวMinecraft สิ่งที่มาใน Minecraft 1.9 นะครับ
ระบบอะไรคะระบบออนไลน์ค่ะ
แต่มันอาจจะไม่หมดนะครับก็
โอ้ย
ละครับมาเริ่มจากการ
เรามันมี
นะ
พลาด
เริ่มจากนี่กันเลยครับธนูครับ
เอ๊ะหรือว่าเดี๋ยวพูดค่อยวะ
เดี๋ยว เพิ่ง
ระบบได้ยินว่าระบบอะไรมั้ง
เอามาอันแรกก่อน เอาอันนี้สเต็งครับ เราจะมาลองดูกันเลยกับซอมบี้
พี่มันแห้งแล้วอ่ะ
เป็นไงครับสเต็ง ตีแรงขึ้นนะครับ
คือบ่มีน้ำ
นี่ เอ้ยโอเค
เอา ยาทาเล็บเออเอาน้ำยาล้างเล็บใส่
เอ้ยเดี๋ยวลืมแบรนด์หนึ่ง อะไรอ่ะ
แม่นเหมือนใจไล่กับปติดได้ละ
เดี๋ยวลืมแบรนด์หนึ่งนี่
เอาก็อย่าใส่ไรหยอกเอายอดเอา
โอเค
แม่นเฮีย
โอเค
ทีนี้หาตะกอบนี่นะ
ชิ
รอบสองรอบไปพี่
โอเคครับ
คุณขอเบิดแย่
สองรอบก็
มาดูธนูวันนี้กัน
ว่า
พอ
เป้งนี่เป็นไง เป้ง
ป้ามาดูพิมมี่ไปทาหมดร้านอ่ะของพี่น่ะรอบเดียว
เป้ง เป้ง อ้าว
มีประเทศติดอยู่เนี่ย
ไก่ไก่ ไก่ ยี่ ตายเลย โอเคครับมาดูอันต่อไปกันเลย
พี่เจี๊ยบสีพิมมี่สวย
สเต็งเอาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นฮิลลิ่งครับ
โอ้ลืม
เอามาก่อน
แม่
อันนี้น่าจะเป็นฮิลนะตอนนี้ ที่ไหน แปะ แปะ แปะ
ว่าแล้ว
แปะ เดี๋ยวลอง อ๋อลืมไปเป็น game mode โอ้
มิวขยับไหมเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้น
ชึบ ชึบ โอเคครับต่อไปอันนี้เป็นยาพิษนะครับ พิษนะครับนั่นเองมาดูกันเลย ชึบนี่ ชึบ ชึบ โอเคแล้วผมจะลองให้มันใส่ชุดเกราะนะ ลองให้ซอมบี้ใส่ชุดเกราะ
เบิดแล้วพี่แม่น้ำยาล้างเล็บมาใส่
อันนี้ ขอทดสอบอะไรกัน
มันเย็นเด้อยู่ระเบียงอ่ะ
เดี๋ยวนะ เอา โอเค
เฮ้อพี่เจี๊ยบข้างบนอ่ะเหมาะสำหรับทำเป็นฟิตเนสจริง
เอาเลยโอเค
ไม่ได้เข้ากับหนังมือ
ฟึบโอเค เราจะลองให้มัน
ยายอย่าลืมนะ
เอาก็ไปเอานี้
โอเคไม่เป็นไรเอาละต่อไปก็
เอาเลย
อันนี้ยาพิษใช่ไหมครับ ต่อไปอันนี้อะไรจำไม่ได้โอเค
โอ้ยเนาะ
ชึบ ชึบ
คนกำลังจะเป็นพ่อเป็นแม่ใหม่มือใหม่
ชึบ ชึบ ชึบไอ้ทำไมตายยาก
ไม่ได้คลอดเองเนาะ
ไม่โอ้โห
ทำไมขาด้วย
โอเค
เพื่อนในเฟ
นี่ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร
ซ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะจะมีอาจารย์ขาคลอด
ชึบ อันนี้อะไรไม่รู้อะ
ก็แสดงว่าเขาไม่สมบูรณ์เขาเลยต้องผ่า โดยปกติแล้ว ไม่ให้ผ่า ถึงแม้ว่าคุณจะคลอดก็จริงแต่พิเศษพิเศษคือถึงจะอยู่ตรงนั้น
ชึบ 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 โอ้
ถ้าเกิดว่ามี
โอเคครับ ต่อไปเป็น อะไรอะ ไม่รู้ครับ ชึบ จ้า ฟุโซดาฟุโซดา ฟุโซดา
เออใช่พี่ไม่ได้ยินอยู่
ฟุโซ ดา โอเค ต่อไปก็
มามี
อะไร
มากล้วยหอมนะ
โอเค นั้นรีวิวทีเดียว
ตอนนั้นพี่ไม่ได้ยินเสียง
อันนี้ผมไม่รู้นะพวกเนี้ย อันเนี้ยผมขอไม่รีวิวกันนะ เพราะว่ามันเป็นอย่างอื่นที่ผมไม่รู้ครับ โอเคครับ
มามีมันกระโดดข้ามมานั้นใช่ไหม
ต่อไปก็เป็น เพิ่งมานะครับ
โอ้พี่ไม่ได้ยินอยู่นอนอยู่
น่าจะเพิ่งมา โอเค
ใช่เนี่ยอะไรวะ
เป็น
นึกว่ามันจะขึ้นมากินเนี่ย
อะไร นี่ โอเคครับ นี่
จริงๆ
คือ ชึบ แปะ เอ้ย เป็นไงครับ
ไม่กล้วยหอม
เป็นไงครับผม งอ โอเค แปะ ออกไป โอเค มันก็จะดรอปนี้ด้วย แล้วก็มีอันนี้ครับ นี่ เอาทุบออกก่อน โอเค เราก็สามารถใส่ได้ครับ นี่ กระโดดเข้าไป โอเค เดี๋ยวนะ เอาก่อน โอเคครับ ต่อไปก็อันหนึ่ง เก็บก่อน ถามว่ามันใช้กับตัวอื่นได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในตัวนี้ครับ ที่ทุกคนรู้จักนะครับ เอาละ ชึบ โอเคครับ แต่ก่อนนะ มันก็จะเป็นแบบว่า มันจะวาร์ปนะครับตรงเนี้ย ถ้าเกิดดันบล็อกเข้าไปมันจะวาร์ปครับ แต่ตอนนี้ไม่วาร์ปแล้วครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ที่เพื่อนๆรู้จักครับ นี่ครับ เทียน แล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่า เฮ้ย ออกไป spider นี่ ไอ้ตรงนี้ครับ มันจะเป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นพวกเมล็ดพันธุ์นะครับ
กันฉี่แล้วมันเจ็บ
โอเค
อ้าวกั้นทำไมเนี่ยก็เป็นมันนิ้วหรอก
อันนี้ครับ
เป็นแล้วนี่นะ
อาจจะมาตั้งแต่นานหรือเปล่า หรือเพิ่งมาในนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คายนี่ก่อน นี่ ดูแล้วมันไส้ โอเค ต่อไปครับ ก็เป็นซอมบี้วิลเลเจอร์ครับ เป็นรุ่นใหม่ครับ ใส่เสื้อ ใส่มีผมด้วย เนี่ยผม นะครับ ถ้าเกิดรักษาแล้วมันก็จะกลายเป็นวิลเลเจอร์ธรรมดา ต่อไป เดี๋ยว แป๊บนึง โอเคครับ ต่อไปนะซอมบี้กับ skeleton ไม่รู้มันหายไปไหน โอเคครับ ซอมบี้กับ skeleton นะครับ ก็จะมีความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวนะเสกออกมา
อะไรจ๊ะ
ก็จะมีความแตกต่างนะครับ จากเวอร์ชันเก่าไปนะครับซอมบี้ครับจะเอามือลงครับ
ได้จ้ะ
ส่วน skeleton นะครับ ก็เอามือลงนะครับ แต่พอเรา ทับ game mode 0นะครับ ทับก่อนเอา ทับ 0
นี่ทอน 50ครับ
0
ออนไลน์
จากเวลา50คือเท่าไหร่
คะ
รู้จักเวลา50คือเท่าไหร่
รู้
ทอน50
ครับผม
โอเคครับ0 0สิโอเค ทึบนี่ครับโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยนี่ครับ มันจะกะ ซอมบี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับซอมบี้แปะเข้าไปทีหนึ่งครับ แล้วมันจะกางแขนนี่นะที่จริง โอ้ยสวัสดีครับพวกโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยแป๊บนึงครับ ขอ game mode ก่อน โอเคครับ เอ็ม ต้องรีบครับ โอ้1โอเค แล้วครับโอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวลืมเสกเป็นทอง โอเคเป็นทองเป็นทอง ต่อไปนะครับเป็นส่วนของแอปเปิลทองนะครับ ก็นะครับเวลากินนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะแป๊บนึง โชว์ให้ดูโอเคไปนี่ทำนี่เจ็บแสบมากนี่ แล้วก็เป็นหัวมังกรนะครับเนี่ยต้อง ใช้ระบบ redstone นะครับ มันถึงจะติดนะครับมันถึงจะอ้าปากได้ครับอันนี้ครับมันก็ใช้เนี่ย ใช้ pressure plate ก็ได้ครับ ต้องสังเกตใช้นี่ก็ได้ครับ โอเคครับต่อไปก็เป็นส่วนของเดี๋ยว เป็นส่วนของโล่ครับเอาไม่ใช่โล่ นี่แหละโล่ครับ ก็จะเห็นได้ว่าโล่นะครับ เป็น มันก็จะเป็นเนี้ย เนี่ย ก็จะสามารถเอาไปผสมกับธงได้ครับ เดี๋ยวผมค่อยรีวิวให้ดูกันต่อไปครับเป็นน้ำยาเนี่ยครับ มันคือน้ำยาที่เอาไว้ใช้แบบว่า พ่นเนี่ยคือ แล้วมันจะ ติดสถานะเอ้ยไม่ใช่สถานะนาน มันจะอยู่ที่นี่ครับสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยแล้วมันก็จะหายครับ โอเคครับต่อไป ต่อไปนะครับเป็น เรื่องของพวกดาบเนี่ยครับ ก่อนอื่นเก็บ เดี๋ยว ก่อนอื่น เก็บไว้พวกนี้ โอเคมาเลยครับ โอเค โอเคครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพวกดาบนี่ครับ โอเค ถามว่านะครับมันเกี่ยวอะไรนะครับก็ดูนี่เดี๋ยวครับมันช้าเนี่ยครับเวลาหยิบนะแต่ก่อนมันจะหยิบปุ๊บลงมาเลย ชึบเนี่ยมันช้าแต่ พอคุณใช้จอบเพชรนะครับมันจะเร็วครับ ตีเร็วด้วยครับแต่อันเนี้ย โอ้ ตีไปช้า เนี่ยตีโคตรช้าเลย โอเคครับต่อไปก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวขอเก็บก่อน ถามว่าเจาะเบอร์หนึ่งเป็นไหมก็เป็นเหมือนกันครับ โอเคครับต่อไปเป็นเรื่องของ พวก
มามีทำไมกล้วยหอมมันชอบขึ้นไปนอนบนบ้านจัง อะไรนะคะ
เขาเรียกว่าอะไร
ยังค่ะ
มันจะมี
กินแล้วค่ะ ป้าได้ซื้ออกไก่มาให้พิมมี่ไหม
มันจะมี delay ครับมันจะมี delay นะครับอยู่ เดี๋ยวนะครับ game mode 0กัน game mode 0โอเค มันก็จะมี delay นะครับเดี๋ยวกินแอปเปิลทองก่อน มันต้องกิน เอามาดูเลยครับแอปเปิลทองครับนี่ครับ แต่ก่อนนะครับมันจะเป็นมันจะเป็น2หัวใจใช่ไหมตอนนี้มันเพิ่มมาเป็น8หัวใจครับก็นะครับดูนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยลืมใส่เพิ่มนะจะมี delay นะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
สำหรับนี่ครับเอาโอ๊ยเดี๋ยวนะ นี่แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะเฮ้ยเดี๋ยว
กูว่าเก็บไว้กินตอนกลางคืน
นี่ แล้วก็ นี่แล้วโอ๊ยเจ็บเลย โอ้ยเดี๋ยว เราไป อยู่ตรงนี้ก่อนโอเค ครับ คือ มันอันตรายมาก โอเคนะครับดูนะวิธีการมันจะมี delay ครับ เนี่ยแล้วมันก็จะเนี่ยครับเห็นตรงนี้ไหมครับ ผมจะเอาให้ดูอีกครั้งครับนี่ มันเป็นสีแถบขาวๆนะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ ขอโทษครับเอามาผิด โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราต้องใส่เสื้อก่อนนะ ต่อไปนะโอ๊ยเดี๋ยวไอ้ spider ไม่ ต่อไปนะก็จะเป็นส่วนของพวกเลือดนะครับมาดูกันเลยครับ เอาล่ะเราจะลองมาในนี้ดู เฮ้ยนี่ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยโอ้โห ก็จะเห็นได้ว่านะครับมัน เขาเรียกว่าอะไร โอ้โห
ขอบคุณครับ
ก็จะเห็นได้ว่านะครับมัน มีซอมบี้ก็ตีแรงขึ้นนะครับ ขนาดใส่ชุดเพชรนะเนี่ย โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันโอ๊ยเดี๋ยว โอเค เรื่องหอยพวกนี้ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับโอ้ย my gosh นี่กดชิปเลยโอ้ยเจ็บ โอ้ย เดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ย ตกลงตายแน่เลย เดี๋ยว ไม่ต้องตกแล้วครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวจะมีรายการอีกรายการหนึ่งครับ คอยรับชมกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย